EP นี้พี่ยิ้มจะเอารองเท้าบูทคู่นี้
อ่า
เนรมิตให้มันใหม่เอี่ยม
ชับชับ
ใครเอา
เฮ้ยเฮ้ยจะไปไหน ทำอะไรกันวันเนี้ย อะไร
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่โบชิชิ วันนี้เป็นแลบแบบการขโมยครับทุกคน
เพราะอะไร
วันนี้ครับพี่ยิ้มไปดู TikTok มา แล้วเจออยู่คลิปหนึ่งครับ เขาเอารองเท้าบูทมาตัดเป็นรองเท้าแบบแฟชั่นสวยๆวันนี้พี่ยิ้มก็เลยจะมาทดลอง
อ่า อืม
เอารองเท้าของแม่ มาตัดรองเท้าบูทให้เป็นรองเท้า
จะขยับซ้ายขยับขวาเพื่ออะไร
มันต้องมี
อ๋อ move move
อันนี้นิดนึงมี movement เอามาลองทำเป็นรองเท้าแฟชั่นให้ตัวได้ใส่กันวันนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเดินสยามพารากอนไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์ให้ตัวใส่เลย
จริงปะเนี่ย แล้วทำไมต้องไปเอาของแม่ตัวก็ไปซื้อรองเท้าบูทมาดิ
ของใหม่มันใช้ไม่ได้เพราะว่าในคลิปเขาก็ใช้ของเก่าป่ะดังนั้นเรามาเริ่ม
ทำไมอ่ะ แล้วแม่มีเหรอ
นี่ไงเดี๋ยวไปหานะแม่ใส่ล้างครัวอยู่ทุกวันแหละคู่นั้นอะ
แล้วถ้าเอาของแม่มาตัดแล้วแม่จะใช้อะไร
ตีนเปล่าดิ
ปีนเปล่าดิ
เออไปเร็ว
เอาดีเหรอจะดีเหรอ
อุ้ยมาขนาดนี้แล้วต้องเอาแล้วล่ะ
จะดีเหรอตัว โอ้โหโอ้โหโอ้โหมือโอ้โหมือโอ้โหโอ้โหโอ้โหหาอะไรอ่ะ
รองเท้าบูทแม่นี่เอ้านี่ไง
นี่รองเท้ากูเหรอเนี่ย
อุ้ยสกปรกจังวะ
ผ่านศึกมานานแน่เลย
สกปรกจังวะโอ้โหดูดิ
โอ้โหสภาพ
รองเท้าเน่าๆเนี่ยเอาไว้ทำไม เอาไปทิ้ง
เก่าขนาดนั้น
เยี่ยมตะขาบปะเนี่ยสัตว์
นั่นเลย
EP นี้พี่ยิ้มจะเอารองเท้าบูทคู่นี้
อ่า
เนรมิตให้มันใหม่เอี่ยมเป็นรองเท้าแฟชั่นดีไซน์สุดเก๋
เดี๋ยวนี้เขาฮิตกันใช่ไหม
เดี๋ยวเรามาดูขนาดช้างดาวเขายังไปฉลุเลย
จริงป่ะ
แล้วทำไมเราจะเอาบูชมาเป็นแฟชั่นไม่ได้ แล้วมาวางไว้ตรงนี้ที่เดิม ยังไงกลับมา
อุ๊ยอุ๊ยสวยคุณพระคุณพระ
อีตอแหล
ดีใจไว้ตายกรีดตายกรีด
อีสัตว์
เหมือนนอนเยอะเหมือนนอนเยอะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแฟชั่นรองเท้าบูทไอ้ที่พี่ยิ้มว่าเนี่ยมันจะเป็นยังไงแต่คิดว่ามันน่าจะเจ๋งนะเพราะว่าเราเอารองเท้าบูทแม่มาทำให้มันแบบมันมีดีไซน์เพิ่มขึ้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไง แล้วอย่างแรกมันต้องทำยังไงวะตัว
อย่างแรกเลยเราต้องตัดให้มันเป็นหุ้มข้อ
อ๋อ มันสูงสูงมันเชย
มันเชยไม่ได้ไม่ได้แล้วสูงข้างต่ำข้างไหมตัว
เอ้ยมันต้องเป็นแฟชั่น
นะ
อยากเข้าโรงพยาบาลแบบช็อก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 
เป็นไง
เอ้ยได้
ได้ขาสั้นแล้วอะแล้วทีนี้
แล้วเราต้องทำไงต่อเปิดหัวเหรอ
เปิดหัวเปิดหัวเปิดหัว
อ๋อมันไม่เท่ใช่ไหม
ใช่นะไม่เท่ต้องเปิดหัวพี่ยิ้มจะเอาตามแนวนี้เลย ไม่อยากจะคุยดูดิดูดิ
เออ
ดูดิ
ได้ได้ได้
นี่แล้วถ้ามันไม่เงานะ
เออ
น้ำยาชูชาติแคชีชา
เอ้ยเราลอง
เดี๋ยวเช็ดรองเท้าบูทเงาแวบ
เฮ้ย
เฮโดโคตรเดินน่ะอย่าเพิ่งสนใจข้างนี้
มัน
อีกข้างหนึ่งขอดีไซน์แจมๆหน่อย
ได้เลย
สมัยก่อน artist
ตัวดูเขาและตัวทำมันตัวอย่างเพราะเขาอะเป็นแฟชั่นดีไซน์กูก็พูดไปเรื่อย ดูแล้วนำไปใช้
ดูดู
เสร็จแล้วทุกคน
เดี๋ยวใส่ให้ดูดิ
เดี๋ยวดูนะคะทุกคน
เขาเรียกรองเท้าฟาโล
ล่ะ
เย็นเค หนึ่งสอง
ไม่แปลกใจทำไมพื้นสะอาด
เย็น เอ้ยรองเท้าฟาโลโอ้โห
นี่ที่จริงอะดึงสายหนังติดกับกางเกง นี่แล้วมันก็จะ
โคตรเฟี้ยวเลยสัตว์
แบบนี้ เราต้องไปทำความสะอาดรองเท้ากันก่อน
ทำความสะอาดก่อน น้ำยานะครับนอกจากเราจะขัดยาง
โอ้
ได้เงาเอี่ยมอ่องขนาดนี้แล้วรองเท้าบูทนี่ไม่ใช่ปัญหาเลยครับทุกคน
จริงเหรอ
จริง
คืออะไรขัดรองเท้าบูทได้ด้วยเหรออันนี้มันน้ำยาเคลือบยางพี่ชาตินี่
ถูกต้องน้ำยาเคลือบยางเคลซี่ค่ะ
โอ้โห เงาแล้ว
เงาจัด
ได้
เงาจัด
เฮ้ยเงาจริงไม่จกตาดูดิ
เงาจริงเงาจริง
เคลือบยางได้เคลือบหนังได้ที่เป็นสีดำได้หมด
ได้หมดครับนี่
พลาสติกสีดำได้หมด
เขาบอกตัวแล้วว่าไม่ต้องไปซักเห็นไหม
นี่เดี๋ยวเปรียบเทียบก่อน ทุกคนเห็นอะไรไหม
นี่อ่ะนี่
ดูดิความเงา
คู่กัน มาแต่ชาติไหน
ขออนุญาตไปแต่งตัวแปลงโฉมหล่อๆ
และต่อจากนี้ไปเชิญพบกับดีไซเนอร์ผู้คร่ำหวอดเกี่ยวกับการเดินแบบมากว่า 20 ปี
C'est une façon de voir la vie, un peuple plus grand qu'un pays.
ตกใจ
ทำไมลูกกูขับขนาดนี้เนี่ย ถ้าเป็นนายแบบโซนฝรั่งเศส เขาค่อนข้างที่จะเดินเร็วแล้วหน้าเขาจะไม่ค่อยยิ้ม
ไม่ยิ้มชับชับ
ใครออก ใครออกแบบให้มึงอ่ะ
มึงจะเคยเห็นไหมแบบเนี้ย
เป็นยังไงบ้างครับพ่อสำหรับดีไซเนอร์โซนฝรั่งเศส
วิจารณ์เลย
พ่ออันขับไม่อยู่อ่ะ
สำหรับอากาศร้อนๆอย่างนี้ดี
พ่อถึงก็อันขับไม่ได้อ่ะพ่อเชื่อได้เลยว่ารองเท้าบูทหลังจากคลิปนี้ on ออกไปอ่ะขาดตลาด ไอที่วางเล้าหมูอ่ะที่วางตามเขียงหมูอ่ะหายแน่พ่อเคยเห็นไหมล่ะ
คงจะไม่มีดีไซเนอร์ตัวไหนมาเอาไปของไปหรอก
เฮ้ยแต่โคตรเท่เลยนะพ่อ
ผมจะต้องขอลิขสิทธิ์
เอ๊ะมันเท่เฉพาะบุคคล
สำหรับพ่อเราให้กี่คะแนนครับ
กูให้มัน99เลยเย็บ
99 คะแนนอ่ะคิดดูดิ
99
เต็มอ่ะขอบคุณมากครับพ่อ
กูให้มัน99เลย
เดี๋ยวรีบไปไหนเนี่ยไปหลังบ้านนะ
ทำไม ทำไม มายากลอ่ะ
ดูสิอะไรที่มันแบบแปลกตานี่เขาแบบ present
มึงเอารองเท้าบูทแม่มาตัดเหรอ ไม่ยาก
เขาเป็นดีไซเนอร์
ฮะ
ฝรั่งเศส
ดีไซเนอร์ฝรั่งเศส
นี่มันเศษฝรั่ง แม่เห็นยัง
ไม่เห็นนี่เห็นได้ไงล่ะเดี๋ยวผมจะไปวางไว้ที่เดิมนี่ผมมาให้ขวดที่เฉยๆเป็นไงเดินแบบฝรั่งก็ต้องเดินรีบๆ
สุดต้องรีบด้วย เฮ้ย ไม่ใช่โอ้โหสีผมไม่ได้แตกต่างจากคุณเลย
เอารองเท้าวันนี้ไปเก็บไว้ที่เดิมดีกว่าทุกคน
คืนแม่
คืนแม่
แล้วถ้าสมมติแม่ใส่ปุ๊บมันจะเหมือนว่าดีไซเนอร์เข้าสิง
ถูกต้องแล้วเขาถือไม้มาแล้วก็เดิน
ทำไมทำลายข้าวของอะดูทำไมเป็นคนอย่างนั้นอะ
มันหลุดเองจริง
ทำไมเราเป็นคนอย่างนั้นอะ
ก็จะทำแบบแม่ไง
หักเลย
จะทำแบบแม่ไง
แม่ขอฟาดตัวเมื่อกี้เนี่ย
ก็ใช่ไงแม่เขาจะฟาดเขาไง อย่างนี้นะ
ไหนดูดิ เฮ้ยดูดีกว่าเยอะเลยอะดูดีกว่าเดิมเยอะเลย
เดี๋ยวเทียบรูป
เออ
ย้อนกลับไปตอนแรก
นี่รองเท้ากูเหรอเนี่ย
ตั้งกล้องดีกว่า
หล่อมาวานไม่ไปทิ่มกับบานเอาอีกห่าเอ้ยพวกนี้ รองเท้า เฮ้ยเฮ้ยนี่รองเท้ากูเหรอเนี่ย แม่งนะใครวะนี่มันมือบอลจริงๆเลยเนี่ยแหมมันทะลึ่งกันจริงๆเลยเนี่ยใครเอารองเท้าแม่มาตัดวะเนี่ยไปทำอะไรอยู่ตรงนั้น ไปทำอะไร
หมดกัดหมดกัด
เอ๊ะดีไซเนอร์จากฝรั่งเนี่ยดีไซน์รองเท้าใหม่ให้แม่
แล้วมันจะใส่ทำหาอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่มันกันน้ำไม่ได้เนี่ยแล้วมันไม่เปียกน้ำได้ไงเนี่ย
ดูดิโอ้โห
โอ้โห
อายุลดไป20เลยอะ
เกี่ยวอะไรกับรองเท้าวะเนี่ย
โอ้โห
ฮันน่า
โอ้โหนี่ผู้ดีอังกฤษ
เฮ้ยแม่ดูมีดีไซน์ขึ้นมาทันทีเลยตัวดูดิดูดิ
เป็นไงไหนเดิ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 นแบบเดินแบบเดินแบบน้าต้องไม่คุยกับใคร
จับมา เออได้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  เออได้ได้ได้ เป็นไงกลับมากลับมาหน้าเชิดหน้านิ่งเดินไว เออ
นี่ก็เล่นกับเขาด้วยนะ ไปกันใหญ่เลยสมองชอบใช่ไหมล่ะ
เอาไปเลยให้
ให้โอเคให้คลิปนี้ทำให้โดยเฉพาะเลย
ไม่เอาไม่เอามันบอกว่ามันจะซื้อใหม่
เห็นรองเท้ามันเก่าก็เลยให้เลยโอเคครับสำหรับ EP นี้ก็ไปทำตามกันได้นะครับใครมีรองเท้าของคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณอา
เอามาตัดให้หมด
รีบทำก่อนที่จะเอานะครับทุกคนกระแสกำลังมากระแสกำลังพุ่งถ้าชอบคลิปโบโยชิ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าครับวันอาทิตย์ตอนเที่ยงๆแบบนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่แล้ว
subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
มึงไปซื้อมาใช้กูด้วยรองเท้า
ชอบใช่ไหมล่ะชอบใช่ไหมล่ะให้เอาไปเลย ไปบ๊ายบาย
ไปซื้อรองเท้ามาใช้กูด้วย
ไอ้ห่า
ชอบเนี่ย ชอบทำลายมึง
แม่ทางจะชอบอะ